สวัสดีครับทุกคนนะครับอยู่กับผมซันชายนะครับอยู่ในช่อง Ninalaw คดีปกครองพันเคสนะครับ EP ที่ 30 แล้วนะครับ เผาไฟไล่ยุง ให้วัวให้ควายเดือดร้อนทั้งหมู่บ้านทำไงดี นะครับ คดีนี้เป็นคดีอุทาหรณ์นะครับเป็นตัวอย่างที่ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับ พี่น้องนะครับ <laughs> พี่น้องป้องปายนะครับพ่อลุงแม่ป้านะครับ ใครที่เคยเห็นไหมใครอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ บ้านข้างๆก็เลี้ยงควายนะครับเลี้ยงวัวนะครับก็ยุงมันเยอะอย่างเงี้ยนะครับ ก็จุดไฟนะครับ จุดไฟและจุดแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบมีควันด้วยนะ ลุกเฉยๆนี่ไม่เอาแบบควันเยอะ <coughs> มีเอากิ่งไม้ที่เป็นแบบ พี่ซันเคยเจอนะครับ พี่ซันมีประสบการณ์นี่แบบ ทั้งเป็นคนเลี้ยงแล้วก็เป็นคนที่เดือดร้อนนะครับ ทำกับเขาไว้เยอะมั้งนะครับ เคยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับก็ นานแล้วนะครับ 20-30 ปีที่แล้วนะครับ ก็อยากให้มันมีควันก็เอากิ่งไม้ที่มันเปียกๆนะนึกออกไหมเคล็ดลับนะเคล็ดลับอย่าไปหาทำนะ สงสารคนอื่น <coughs> แต่ก่อนก็ไม่ได้นึกอะไรหรอกนะครับควันเยอะมากจริงไล่โอ้ยไล่ทั้งคน <laughs> ทั้งยุงนะครับ แล้ว <coughs> ทีนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้วพี่สันก็ไม่ได้เลี้ยง คราวนี้ ข้างบ้านเลี้ยงบ้างคราวนี้ <coughs> จุดบ้าง ควันอูดไม่นอนกันนะครับ เรื่องนี้เนี่ย ก็เช่นกันนะครับ มันเป็นปัญหามากๆถ้าจุดทุกวันหรือจุดแบบควันเยอะๆมันนอนไม่ได้แล้วก็ปัญหาสุขภาพนะครับเกี่ยวกับระบบหายใจนี่ อันตรายมากๆเลยนะครับ <coughs> คดีนี้ก็เช่นกันนะ คล้ายๆว่าคน ผู้ฟ้องคดีเนี่ยอยู่บ้านติดติดกันนี่แหละไม่ห่างกันมากกับบ้าน นี่คนที่เลี้ยงวัวเนี่ยก็สุมไฟไปไล่ยุงนี่แหละนะครับ ห่างประมาณ60 เมตร ไกลไหม60 เมตรเนี่ย ถ้าเป็นควันไฟนี่แป๊บเดียวนะครับ ควันมันเขาเรียกว่ามันขโมงอะเนาะ ก็คงได้รับความเดือดร้อนจริงๆอะนะครับ คือ พี่แกที่เลี้ยงวัวเนี่ยแกก็จุดแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตามวิถีเนาะ วิถีของชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยจุดไล่ยุงอะไรตอนเย็นๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็และ เผาถ่านด้วย มีข้อเท็จจริงมาเพิ่มนะคือเผาถ่านด้วย มันเป็นเหตุให้ พี่แกป่วยนะครับป่วยแล้วก็ แพทย์วินิจฉัยนะคราวนี้ แพทย์ <coughs> วินิจฉัยว่าเป็นภูมิแพ้จากเป็นไซนัสอักเสบจากควันไฟและควันบุหรี่ มีเหตุ มีหลักฐานนะมีหลักฐานแพทย์วินิจฉัยเลยนะครับ คราวนี้ก็ แกก็ไปร้องเรียนนั่นแหละ เทศบาลตำบล ร้องเรียนไปแจ้งความอะไร ทำทุกอย่างเลยเพื่อที่จะ ไม่ให้ควันไฟมันให้หยุดนะให้คนจุดไฟหยุดทำอะไรอย่างเงี้ย ส่วน คนที่เลี้ยงวัวก็ อ้างว่า <coughs> มันสุมไฟเพื่อไล่แมลงมันเป็นวิถีชาวบ้านเขาก็ทำกันเป็นปกติ ชาวบ้านนั่นแหละไม่เห็นจะเป็นไรเลย แกก็อ้างแบบนี้เอาไงล่ะคนหนึ่งป่วยคนหนึ่งก็วิถีปกติชุมชน ทำไงดี นะครับ สุดท้ายแล้วนี่ สุดท้ายเลยนะ มีการ เขาเรียกว่าอะไรมีการเจรจาตกลงกัน แล้วก็มีมติที่ประชุมประชาคมนะครับ ให้ทำได้แต่พยายามอย่าให้มันมีไฟมากนะครับแล้วก็รีบจุดตั้งแต่หัวค่ำแล้วก็อย่าเพิ่มไฟอะไรอย่างนี้ คล้ายๆว่า พยายามปองดองไก่เกลี่ยนั่นแหละ นะครับเอาเป็นคอนเซปต์นะ พยายามไก่เกลี่ยปองดองนั่นแหละ ก็คือคนป่วยก็ไม่เห็นด้วยแหละเนาะ ก็เลยมีการยื่นฟ้อง ตำบลเทศบาลนะครับเพื่อยื่นฟ้องนายกด้วยนะครับ ต่อศาลปกครอง และ ในขณะเดียวกันนะก็มีการยื่นฟ้อง เป็นคดีอาญาด้วยต่อคนจุดไฟนี่นะครับ ซึ่ง ในคดีอาญาเนี่ย ก็มีการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปรับ มีการปรับ แล้วก็มีการ ชดใช้นะครับ คล้ายๆ พิพากษาแบบตามยอม คือเอา ปรับ 1,000 บาทเนาะ เดือดร้อนรำคาญแล้วก็ตกลงว่าจะไม่ทำจุดไฟอีกแล้วนะครับ จะไม่เผาถุงพลาสติกอีกแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ก็โอเค ยอมกันได้ในคดีอาญาก็ จำเลยก็คือคนจุดไฟนี่ก็ ยินยอมชดใช้ให้ ผู้ป่วยก็ 10,000 บาท นะเอาข้อเท็จเลขกลมๆนะ ก็ยอมกันไปนะครับ <coughs> ส่วน คดีปกครองล่ะกรณีที่ฟ้องว่า เทศบาลนี่ละเลยนะครับก็คือ ไม่เห็นจะ แก้ไขปัญหาสักทีนะครับมีแต่ประนีประนอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ้างแต่ประชาคมมติอ้างแต่แบบ วิถีชาวบ้านปฏิบัติกันมานานแต่คนอยู่มันจะไม่ไหวแล้วเนี่ยอะไรเงี้ย ควันมันเยอะเกินอะไรคง แกคงป่วยจริงอะดูแล้ว <coughs> ศาลปกครองสูงสุดก็ วินิจฉัยประเด็นว่านี้ว่านะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะก็คือ ในกรณีที่บุคคล ทำการใดๆนะเป็นเหตุให้เกิดแสงรังสีเสียงความร้อนมีพิษสั่นเทือนฝุ่นละอองนะครับ เท่านะเขม่า นะครับ ก็เป็นความเดือดร้อนนะครับ จนเป็นเหตุให้เสื่อมหรืออาจอันตรายต่อสุขภาพผู้อยู่อาศัยได้แบบใกล้เคียงเลยแบบนี้เขาเรียกว่าเหตุรำคาญ เหตุรำคาญมีหลายเหตุนะครับตามมาตรา 25 วงเล็บ 4 พรบ การสาธารณสุขนะครับไปดูเพิ่มเติมได้ นะครับถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ลองไปเปิดมาตรานี้ดูแล้วก็ ลองเอาไปคดีนี้นะครับไปเป็นแนวทางดู คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 280/2566 ไปดูได้นะครับ <coughs> ในคดีนี้นะครับ ข้อเท็จจริงในศาลปกครองสูงสุดเนี่ย ในปรากฏ ในวันนั่งพิจารณาคดีครั้งแรกของศาลปกครองในชั้นต้นนะ มีการแถลงว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย เขาก็ไม่ได้จุดไฟแล้วนะไม่เลิกก่อไฟเผา นะครับ วัวควาย ก็เอาเข้า คอกก่อน นะครับแล้วก็ใช้มุ้งกันแมลงนะครับ แล้วก็เผาถ่านก็ยกเลิกไปแล้ว เพราะต้องขออนุญาตก่อนถึงจะเผาถ่านได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จึงคดีในชั้นศาลสูงก็ฟังเป็นยุติว่าปัจจุบัน ได้ก่อนะครับ คนเลี้ยงวัวนี่ก็ได้ก่อเลิกก่อเหตุรำคาญดังกล่าวแล้วก็คือ ไม่มีเหตุเดือดร้อนรำคาญที่ศาลจะต้องออกคำบังคับต่อไป โอเคมาถึงศาลสูงแล้วเขาก็ ไม่มีเหตุแล้วนะครับ ไม่มีเหตุบังคับแล้วนะแต่ประเด็นก็คือ นายกเทศมนตรีเนี่ย เขาละเมิดไหม ละเมิดจากการละเลยไหมที่ ยังปล่อยให้แบบ ยังจุดมาเรื่อยๆพยายาม แก้ไขอยู่เขาละเลยไหมนะครับ ศาลวินิจฉัยในส่วนนี้นะครับว่า แม้นายกเทศมนตรีจะได้ดำเนินการแก้ไขความเดือดร้อน ที่เกิดขึ้นดังกล่าวมาตลอดแต่เมื่อเหตุเดือดร้อนรำคาญยังอยู่ นายกเทศมนตรียังต้องมีหน้าที่ดำเนินการให้เหตุนั้นหมดสิ้นไป ตามมาตรา 28 วรรค 1 พรบการสาธารณสุขนั่นแหละ สักครู่นะครับ ใน เดี๋ยวสักครู่นะ มันมีข้อเท็จจริงหนึ่ง การละเลยเนี่ย จาก ต่อหน้าที่ที่ไม่ระงับเหตุรำคาญนี่ก็คือ ไม่ทำให้ควันมันหมดไปนะพูดง่ายๆ มันเป็นสาเหตุส่วนหนึ่งนะ มันเป็นสาเหตุส่วนหนึ่งทำให้ผู้ฟ้อง เป็นโรคภูมิแพ้เป็นอันตราย ต้องเข้ารักษาตัวนะครับ ก็เลยเป็นละเมิด คือทำมาอยู่นะ แต่มันไม่หมดสิ้นไปทำให้เขาป่วย พี่ซัน กำลัง สรุปข้อเท็จจริงให้มันสั้นให้อยู่นะที่เงียบๆไปนะให้มันเข้าใจง่าย สรุปแล้วมันยังเป็นละเมิดนะที่เขาละเลยตอนเขาละเลยเทศบาลละเลย แล้วเขาป่วยนั่นแหละเขา มันเป็นละเมิดแล้ว นะครับ และมันเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยตรงจากการละเลยด้วย ดังนั้นแล้วเนี่ยแม้ว่า ข้อเท็จจริงว่าตอนนี้เขาเลิกไปแล้วนะแต่ตอนก่อนหน้านั้นน่ะ ที่เขาป่วยมันมาจากเป็นผลโดยตรงจากการละเลย ที่เทศบาลไม่มาดูแลมีเรื่องควันเรื่องอะไรเผาถ่านอะไรต่างๆมีหน้าที่ต้องดำเนินการนะแต่ ละเลยไป แม้ว่าได้รับการร้องเรียนจะพยายามทำมาอยู่นะครับ มันไม่หมดสิ้นไปแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้น แต่ในเรื่องนี้นะ ผู้ฟ้องไม่ได้เรียกค่ารักษาพยาบาลมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่แบบ คดีชั้นต้นศาลปกครองชั้นต้นตั้งแต่แรกเพิ่งมาเรียกตอนชั้นคำอุทธรณ์ชั้นศาลสูงเนี่ย มันเป็นกรณีที่ เป็นข้อเท็จจริงไม่ได้ กล่าวโดยชอบในศาลปกครองชั้นต้นมา ศาลก็เลย ไม่อาจกำหนดค่าเสียหายให้ได้ นะครับ สิ่งที่พี่ซันสิ่งที่ผม อยากจะ แบ่งปันนะก็คือ <coughs> การแก้ไขเหตุเดือดร้อนรำคาญของหน่วยงานเนี่ย มันต้องเคลียร์ ให้จบโดยเร็วนะ มันเป็นหน้าที่เลยนะเป็นการจัดทำบริการสาธารณะอย่างหนึ่งเลย ไม่งั้นท่านก็จะ แบบนี้แหละมันเป็นละเมิดก็คือมันละเลย แต่ในความเป็นจริงแล้วผมก็เข้าใจนะครับว่า บอกแล้ว ช่วงแรก ก็ประนีประนอมแหละก็คุยกันแหละนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งก็ยังดื้ออยู่นะอีกฝ่ายหนึ่งก็ป่วยอย่างเงี้ย อ้าวก็ แก้ไขอีกรอบอะไรเงี้ยก็พยายามทำอยู่ แต่เหตุมันยัง คงจุดอะคงจุดควันเยอะ จนป่วยอะ <laughs> แสดงว่าจุดเยอะอยู่นะครับจนป่วยอะนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง ที่จะเป็นประโยชน์กับ ผู้ที่เดือดร้อนเกี่ยวกับการ จุดไฟไล่ยุงนี่นะก็คือ เวลาไปขอใบรับรองแพทย์เนี่ย คดีนี้เขาฉลาดมากเลยนะ คนฟ้องอ่ะ เขา เรียกว่าอะไรใบรับรองแพทย์เขาชัดเจนมากเลยนะว่าป่วยจากการแบบ ควันไฟหรือ อะไรนะ เดี๋ยวนะ เป็นไซนัสเป็นภูมิแพ้จากควันไฟควันบุหรี่อย่างเงี้ย เนี่ยแบบนี้โดยตรงเลย มันเป็นข้อเท็จจริงที่ ละเมิดเป็นผลโดยตรงเลยนะ แบบนี้มันก็ มีพยานหลักฐานที่หนักแน่นหน่อยมีความเชื่อมโยง เหตุและผลของการกระทำการละเมิดนั่นแหละ ที่ชัดเจนอยู่ มันก็เลย แต่เสียดาย <laughs> แต่ผมก็เสียดายอยู่เพราะว่า เขาไม่ได้ขอมาในชั้นต้น ศาลก็เลยไม่ได้กำหนดให้ แต่ ถามว่าเรื่อง พยานหลักฐานเขานี่โอ้โหก็ถือว่าชัดเจนดี นะครับก็เป็นตัวอย่างนะว่า เนี่ยนะคลิปนี้นะ ก็ แชร์ให้ คนที่เขาเดือดร้อนก็ได้นะครับน้องๆพี่ๆ แล้วก็ให้เขาได้ฟังจุดนี้ด้วย นะครับชี้ให้จุดตรงที่ระบุเขาก็ได้นะครับ แบบ ให้หลักฐานการป่วยอ่ะใบรับรองแพทย์อย่างนี้ให้มันชัดๆเลยนะครับเวลาเอาไปต่อสู้คดีไม่ว่าต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์หรือว่าชั้นศาลโดยตรงเนี่ยมันจะได้แบบ ชัดๆมัดข้อเท็จจริงได้ ปราศจากข้อสงสัยนะ ว่าละเมิดแล้วทำให้ ป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเจ้าหน้าที่ละเมิดคือละเลยอ่ะ นะครับ ปล่อยให้จุดไฟควันขโมงเต็มหมู่บ้านอ่ะนะครับแล้วป่วยกัน นะครับ และคดีนี้เนี่ยมีข้อเท็จจริงเนี่ย สิ่งที่อยากบอกอีกอันนึงนะ อันที่สองแล้วนะคือ เขาดำเนินการทั้งคดีอาญาแล้วก็คดีปกครองนะ เขา ไปร้องเรียนให้หน่วยงานต้องออกมาช่วยรับผิด มาช่วย แล้วก็ ฟ้องคนที่จุดไฟไล่ยุงด้วยเลี้ยงวัวด้วยเนี่ย ก็เป็นอาญามันจะเป็นคล้ายๆแบบ คดีเดือดร้อนรำคาญอะไรอย่างนี้ก็ตามแต่ก็ทำให้เห็นว่าเขาก็ป้องกัน ชีวิตร่างกายเขานะครับ และสิ่งที่อยากจะแบ่งปันอันที่ 3 ในคดีนี้ ได้ประโยชน์เยอะนะคดีนี้นะ ก็คือ วิถีเขาเรียกว่าวิถีชุมชนอะไรต่างๆที่มัน ก่อ เช่นวิถีแบบว่าจุดไฟไล่วัวยุงแบบ เหมือนสมัยก่อนนะบ้านเรือนมันไม่ได้หนาแน่นนะครับ บางครั้งก็จุดตามไร่นาห่างๆในป่าอะไร มันก็มีใครเดือดร้อนเนาะแต่ทุกวันนี้บ้านเรือนมันคนมันเยอะขึ้นนะครับบ้านเรือนก็หนาแน่นขึ้น จุดบ้านหนึ่งนี่มันควันลอยต่ำนะ กระจายไปทั้งหมู่บ้านเลยหลายครัวเรือนอย่างเงี้ย เป็น80 100หลังคาเรือนอย่างเงี้ย รับผลเยอะมากนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นวิถีเดิมที่เคยทำกันมาแต่มันเดือดร้อนอย่างนี้ก็ ลองพิจารณาดูเนาะนะครับอย่างที่พี่ซันเล่า สมัยก่อนเนาะมันก็ไม่ค่อยมีการร้องเรียนแบบนี้กันเพราะทุกบ้านก็จุดกันไปจุดกันมาเนาะ แต่สมัยนี้แล้วก็บ้านมันห่างกันมากนะครับแล้วก็ไม่ได้หนาแน่น แต่ทุกวันนี้นะครับมันหนาแน่นมากขึ้นแล้วก็ ควันมันอูดได้นะ บ้านมันหนาแน่นนะ แล้วก็มีการ มีศาลปกครองขึ้นด้วยนะก็มีการร้องเรียนอะไรกัน ก็จะเป็นบรรทัดฐานหนึ่งบรรทัดฐานใหม่นะครับ มีอะไรอีกไหมอ่ะ สาระสำคัญก็เพียงแค่นี้น่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ เอาไปแบ่งปันหรือไป เล่าสู่ <laughs> พ่อลุงไปป่าฟังกันน้ำเด้อนะครับสิได้ ระมัดระวังแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ป้องกันสิทธิ์ตัวเองได้ด้วยนะครับแล้วก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายสิได้บ่ จุดไฟครับใส่มุงแทนก็ได้ครับอาจจะจุดสักน้อย บ่ควันหลายก็สักน้อยก็ดับเนาะจะเดือดร้อนเจ้าของ เดือดร้อนผู้อื่นเนาะนะครับ ก็ คลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับก็สวัสดีครับ